สวัสดีครับลงทุนง่ายๆ Style Ice นะครับ กลับมาพบกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ จะมาชวนเพื่อนๆคุยกองทุนที่ลงทุนในดัชนีทั่วโลกกันต่อนะครับ ต่อจากสองคลิปคราวที่แล้วเนาะที่พานักเพื่อนๆไปลงทุนในฝั่งของประเทศอเมริกามานะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปลงทุนในฝั่งของประเทศไหนไปติดตามรับชมกันครับ มาครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมารู้จักกองทุนที่ลงทุนในดัชนีกลุ่มประเทศจีนนะวันนี้พามาฝั่งเอเชียกันบ้างนะครับ วันนี้จะมาทำทำมาทำความรู้จักกับตัว KCHX นะครับ ซึ่งเป็นของค่ายบลจกสิกรนะครับ เรากลับมาค่ายนี้อีกหนึ่งค่ายกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ ชื่อตัวเต็มของมันนะครับเป็น K China Equity Index Fund นะครับ เป็นกองทุนเปิด K ดัชนีหุ้นจีนนะครับ แล้วก็กองทุนนี้นะครับ เป็นกองทุนลงทุนในต่างประเทศนะครับ แล้วก็เป็นประเภทของ Feeder Fund นะครับ เราไปดูกันครับว่านโยบายนะครับของตัวกองทุนนี้ลงทุนในดัชนีอะไรนะครับ ไปชมกันครับสำหรับกองทุนนี้นะครับ เป็นคุณกำลังลงทุนอะไรอยู่นะครับ ก็คือกองทุนนี้เน้นลงทุนในกองทุนของตัว ซี เอส โอ พี เอฟ ที เอช China เอ ห้าสิบ อี ที เอฟ นะครับนะครับ แล้วก็กองทุนนี้ครับป้องกันอัตราแลกเปลี่ยนไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็ตัวนโยบายของมันก็คือให้ผลตอบแทนใกล้เคียงกับตัว เอ ห้าสิบ นะครับนะครับ แล้วก็ตัวกลยุทธ์หลักๆก็คือน้องด้วยความเป็นกองทุนดัชนีที่เขาเอาไปอ้างอิงตลาดจีนที่เป็นตัว เอ ห้าสิบ เนี่ยครับ ก็จะเป็นนโยบายใช้นโยบายเชิงรับคือ Passive Management Strategy นะครับ เพื่อสร้างผลตอบแทนที่ใกล้เคียงกับตัวดัชนี เอ ห้าสิบ ของกลุ่มประเทศจีนเนาะกองทุนรวมนี้เหมาะกับใครนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ คือเหมาะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจการลงทุนในประเทศจีนนะครับ แล้วก็ต้องการสร้างผลตอบแทนจากการลงทุนในหุ้นจีนเนาะแล้วก็เหมาะสำหรับคนที่รับความผันผวนของราคาได้นะครับ แล้วเหมาะสำหรับคนที่ถือครองระยะยาวเกิน ห้า ปีขึ้นไปนะครับ เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจในกลุ่มประเทศจีนนะ และกองทุนนี้ไม่เหมาะสำหรับใครก็นะครับ ไม่เหมาะกับสำหรับนักลงทุนที่ต้องการรักษาเงินต้นให้อยู่ครบนะครับ ไม่เหมาะเลย แล้วก็ต้องการผลตอบแทนที่แน่ที่แน่นอนเนาะกองทุนนี้ก็จะไม่เหมาะกับนักลงทุนที่ต้องการสองอย่างนี้นะครับ สำหรับ คุณต้องระวังอะไรเป็นพิเศษสำหรับตัวกองทุนที่ไปลงทุนใน เอ ห้าสิบ นะครับด้วยความที่เป็นลงทุนในต่างประเทศเนาะจุดหลักๆที่นักลงทุนหรือเพื่อนๆต้องระวังอยู่สาม สามอย่างก็คือหนึ่งก็คือหนึ่งในเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยน นะครับคือด้วยความที่เราไม่ได้ป้องกันอัตราแลกเปลี่ยนเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อนๆก็อาจจะมีในเรื่องของการขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนได้นะครับแล้วก็สองนะครับในด้านในเรื่องของด้านกฎหมายของประเทศที่เราเอาไปลงทุนนะครับหรือสภาวะการเมืองเนาะก็อาจจะส่งผลกระทบต่อกองทุนที่เราเอาไปลงทุนได้เหมือนกันนะครับแล้วก็สามนะครับก็อาจจะเรื่องของมาตรการที่เขาอาจจะเกิดการ ออกมาตรการคือห้ามเอาเงินออกจากประเทศนั้นๆนะครับก็อาจทำให้เพื่อนๆนะครับที่เอาไปลงทุนในกองทุนนี้อาจจะ มีปัญหาหรือเรื่องเรื่องของ cash flow ในเรื่องของการนำเงินออกมาใช้หรือเวลาขายกองทุนอาจจะช้ากว่าปกติ นะครับ สำหรับในเรื่องของความเสี่ยงของกองทุนนะครับความเสี่ยงของกองทุนตัวนี้อยู่ที่ระดับหกนะครับจากความเสี่ยงสูงสุดคือแปด plus นะครับ แล้วเราก็มาดูในเรื่องของปัจจัยในเรื่องของความเสี่ยงที่สำคัญสำคัญเนาะนะครับเริ่มจากเรื่องของความเสี่ยงผันผวนของราคาเนี่ยครับความผันผวนของราคาของตัวที่ KCHX เนี่ยครับก็อยู่ระดับความเสี่ยงที่ไปในค่อนข้างสูงเลยทีเดียวเนาะประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็มีความเหวี่ยงอยู่พอตัวอยู่เหมือนกัน นะครับในส่วนเรื่องของความเสี่ยงในเรื่องของการกระจุกตัว นะครับกับหุ้นรายใดรายหนึ่งก็มีความเสี่ยงที่ไม่สูงมากเนาะอยู่ที่ประมาณต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมีการกระจายที่ การลงทุนที่ค่อนข้างดีเหมือนกัน นะครับส่วนในเรื่องของอุตสาหกรรมอุตสาหกรรมใดหนึ่งนะครับก็อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนค่อนข้างสูงนะครับประมาณ ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ด้วยความที่เป็นลงลงทุนในดัชนี เอ ห้าสิบ เนาะก็มีอยู่หุ้นแค่อยู่ไม่กี่ตัวเองในตลาดนะครับความกระจุกตัวในอุตสาหกรรมในก็ค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกันนะครับตรงนี้ก็ ระวังระวังนิดนึงนะครับส่วน ความเสี่ยงในการลงทุนในประเทศใดประเทศหนึ่งก็นะครับกองนี้ก็เป็นลงทุนในประเทศจีนประเทศเดียวนะครับก็มีความเสี่ยงสูงที่มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย นะครับ ส่วนเรื่องของตัว อัตราแลกเปลี่ยนอย่างที่บอกไปข้างต้นคลิปนะครับกองทุนนี้ครับ ป้องกันอัตราแลกเปลี่ยนไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็อยู่ในเกือบๆบางส่วนก็มีมีความสำคัญอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ให้เพื่อนๆดูด้วยดูด้วยว่าตรงนี้ก็ มี เขาเรียกว่ามีความสำคัญอยู่นะครับว่าอ่ามีความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนก็อาจจะเกิดอ่าเขาเรียกว่า ขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็มาดูในเรื่องของสินทรัพย์ที่ไปลงทุนเนาะนะครับด้วยความที่เป็นกองทุน อี ที เอฟ นะครับ เงินหลักๆก็เอาไปลงที่บอกคือ ซี เอส โอ พี เอฟ ที เอส อี China เนี่ยครับเกือบเกือบร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับร้อยเปอร์เซ็นต์กว่าด้วยนิดนึงนะครับ แล้วก็มาส่วนในเรื่องของตัว sector ที่เขาเอาไปลงนะครับ หลักๆในตัวของ เอ ห้าสิบ ของกองทุนที่เป็นอ้างอิงดัชนีเนาะ หลักๆของเขาเนี่ยก็จะลงอยู่ในกลุ่มของอ่า finance พวกอ่าธนาคารการเงินอยู่ที่ประมาณ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นพอร์ตใหญ่เลยจากภาพเนาะจะเห็นเลยเป็นพอร์ตใหญ่ที่ ค่อนข้างใหญ่เลยของของกองตรงนี้นะครับ อื่นๆก็จะมีในเรื่องของอ่ะ สินค้า วัฏจักรนะครับ สินค้าคงทนหรือแม้กระทั่งกลุ่ม healthcare แล้วก็กลุ่มอ่าวัตถุดิบเนี่ยเขาก็มีการกระจายการลงทุนออกไปเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลนะวันที่ สามสิบ เมษายนเนาะ ส่วนตัวหุ้นที่เขาเอาไปลงทุน ห้าอันดับแรกในของกองทุนนะครับ ก็จะมีในเรื่องของอ่ากวางโจวเหมาไถนะครับ ของพิงอันพิงอันนี่ก็จะเป็นในเรื่องของอ่า บริษัทประกันชีวิตนะครับ แล้วก็ตัวแบงก์ไชน่าแต่ไม่ใช่ Bank of China เนาะนะครับ แล้วก็จะมีกลุ่มของ อ่า Industrial Bank ก็อุตสาหกรรมแบงก์อื่นๆเหมือนกันนะครับ ซึ่ง โลอ่าซึ่งดูดูดูในจากตัวของ หุ้นที่เขาเอาไปลงนะครับ ตัวเด่นๆที่สามารถดึงฉุดตลาดได้ หรือว่ามีความผันผวนในค่อนข้างสูงก็คือตัวเหมาไถเนี่ยครับ ก็อาจจะอ่าเวลาเหมาไถขึ้นลง หรือราคาหุ้นปรับขึ้นลงเนี่ย ตัวกองก็อาจจะส่งผลกระทบได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปเราจะ ไปชวนเพื่อนๆให้เห็นนะว่าในตัวของ อ่า A ตลาด เอ ห้าสิบ ของ China ครับ อ่ามันมีตัวอะไรบ้างในในของตัวดัชนี เอ ห้าสิบ เนาะเดี๋ยวท้ายคลิปเราจะ ไปชวนเพื่อนๆไปเห็นกันนะครับ ในส่วนเรื่องของค่าธรรมเนียมนะครับ กองทุนนี้นะครับจะไม่เรียกเก็บค่าธรรมเนียมในการซื้อเนาะเวลาเราไปซื้อกับธนาคารเราจะโดนยกเว้น นะครับ ไม่เสียค่าธรรมเนียมเลยนะครับ แต่ในส่วนเรื่องของค่าธรรมเนียมในการขายนะครับ ก็เหมือนกันนะครับอาจโดน ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างที่เคยอธิบายไปในคลิปก่อนเนาะลูกค้าถ้าสมมติเพื่อนๆหรือลูกค้าหรือนักลงทุนที่มีการขาย กองทุนออกมาด้วยเงินจำนวนมากๆ ตัวนี้เราก็จะเสีย จำนวนที่มากขึ้นเหมือนกันนะครับ ส่วนค่าใช้จ่ายอื่นๆนะครับในการเขาเรียกว่าค่าธรรมเนียมของกองนะครับ ก็จะเก็บอยู่จริงๆคือประมาณ ศูนย์จุดห้าเจ็ดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ ในส่วนเรื่องของค่าธรรมเนียมกองที่เป็นกองแม่เนาะ กองแม่ที่อยู่ฝั่งที่เราเอาไปลงทุนก็มีเก็บค่าธรรมเนียมประมาณ ศูนย์จุดเก้าเก้า ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่แหละ นะครับ ก็จะน้อยกว่าตัวเพดานค่าธรรมเนียมที่เขาเก็บกันสูงสุดที่สอง เราเก็บแค่หนึ่งนะครับ ที่เป็นกองทุนแม่ที่ จดทะเบียนอยู่ที่ฮ่องกงนะครับ แล้วก็ในส่วนเรื่องของตัวผลการดำเนินงานเรามาดูกันนะครับ ผลการดำเนินงานของตัวกองทุนนี้เมื่อเทียบกับตัวดัชนีหลักที่เป็น เอ ห้าสิบ นะครับ เราก็จะเห็นนะครับ ตามตารางก็จะ มีบางบางปีที่อ่าลบ มากกว่าหรือผลตอบแทนใกล้เคียงกับตัวดัชนีนะครับ ก็อ่าแล้วก็มีบางปีอาจจะชนะนะครับ ผลตอบแทนของกองทุนตัวนี้ของ KCHX เนี่ยครับก็มีผลตอบแทนที่ใกล้ๆเคียงกับตัวที่เป็น อ่าตัว เอ ห้าสิบ เนาะตลาด เอ ห้าสิบ ที่อาจจะหายหายแหว่งแหว่งไปบ้าง อาจจะมีส่วนดิฟไปบ้างก็จะจากค่าธรรมเนียมการจัดการค่าบริหารของกองทุนไป นะครับ อันนี้ก็จะเห็นนะครับ เมื่อเทียบเป็นปีปฏิทินก็จะเห็นว่าอย่างที่อธิบายไปเนาะกองทุนก็มีผลตอบแทนที่ใกล้เคียงกันนะครับ อาจจะดิฟกันในเรื่องของค่าธรรมเนียมการจัดการนะครับ แล้วก็กองทุนนี้นะครับ ก็ในช่วงที่ ห้า ปีที่ผ่านมาเนาะก็จะมีผลตอบแทนติดลบถึง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เรื่องของความผันผวนก็ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน ตัวตั้งแต่ year to date นะครับ อันนี้นักกองทุนที่ สามสิบ เมษายนนะครับ อาจจะไม่ได้อัปเดตอะไรนะครับ กองก็ ผลตอบแทนติดลบเมื่อเทียบตั้งแต่ต้นปีมาถึงวันที่ สามสิบ เนาะนะครับ ตัวดัชนีที่มันบวกขึ้นมานะครับ แต่ถ้าถือระยะยาวขึ้นไปจะเห็นตัวเลขนะครับ ก็มีผลตอบแทนที่ค่อนข้างใกล้เคียงกับตัวดัชนีอยู่พอสมควรนะครับ อย่างที่อธิบายไปเนาะ ก็อาจจะมีการ ผันผวนจากในเรื่องของค่าธรรมเนียมการจัดการอาจให้ผลตอบแทนได้ไม่เท่ากันนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของตัวเมื่อเทียบกับกองทุนอื่นๆที่ลงทุนในลักษณะเดียวกันนะครับ กองของ CHX ของค่ายบลจ.กสิกรอยู่ตรงไหนนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นเป็นรูปดาวเนาะนะครับ ก็จะเห็นว่าอาจจะมีกองอื่นที่มันดีกว่ากองทุนที่เป็นของ CHX ของกสิกรนะครับ อันนี้ก็เพื่อนๆสามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้ นะครับ ส่วนความผันผวนก็เหมือนกันก็สามารถเอาไปดูได้เหมือนกันนะครับ ว่าในตลาดของกองทุนกสิกร CHX เนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับ ในกลุ่มการแข่งขันนะครับ ในเรื่องของข้อมูลอื่นๆที่น่าสนใจนะสำหรับตัว CHX นะครับ ด้วยความเป็นที่กองทุนเป็นกองทุนที่ลงทุนในดัชนีเนาะนะครับ ตัวนี้จะไม่มีนโยบายการจ่ายเงินปันผล นะครับ แล้วก็การซื้อขายก็สามารถซื้อขายทุกวันทำการตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงนะครับ อาจจะไม่เพื่อนอาจจะไม่เหมือนกองทุนอื่นๆที่ถึงได้สามโมงครึ่งเนาะ ตรงนี้ก็ได้ถึงบ่ายสองโมงนะครับ การซื้อก็ตั้งแต่ ห้าร้อย บาทขึ้นไปนะครับ มูลค่าการขายคืนก็เหมือนกันตั้งแต่ ห้าร้อย บาทขึ้นไปนะครับ อ่าตัวนี้ก็เวลาซื้อก็สามารถซื้อได้ที่ธนาคารกสิกรหรืออ่าบลจ.ในหน้าโบรกเกอร์ที่สามารถซื้อขายกองทุนนี้ได้นะครับ ตัวขายเงินคืนนะครับ ที บวกสามนับตั้งแต่วันที่ทำรายการขายนะครับ ส่วนเดี๋ยวเราจะไปชวนดูในตลาดของดัชนี เอ ห้าสิบ กันนะครับ ว่าในในของ เอ ห้าสิบ เนี่ยครับมีตัวหุ้นอะไรบ้างที่เขาเอาไปลงทุนนะครับ และหรือว่าในดัชนี เอ ห้าสิบ เนี่ยแนวโน้มตลาดเป็นยังไงนะครับ แล้วมีตัวอะไรบ้างเราไปรับชมกันครับ มาครับเราพามาดูตัวดัชนี เอ ห้าสิบ นะครับ ที่กองทุนตัว KCHX เอาไปลงทุนนะครับ ว่าในตัวของตลาด เอ ห้าสิบ เนี่ยครับในพอร์ตหลักๆของเขาเป็นอะไรอย่างที่บอกเนาะอย่างที่ตัวกองทุนมันบอกว่าเป็นกองทุนที่ลงทุนใน เอ ห้าสิบ แล้วก็มีเรื่องของตัว Financial หรือก็กลุ่มการเงินค่อนข้างเยอะ ซึ่งในตัวของ เอ ห้าสิบ นะครับ หลักๆเลยที่เราเห็นกวาดตากวาดตาเห็นในตลาดนี้ครับ ก็จะมีในเรื่องของกลุ่มแบงค์ที่ค่อนข้างเยอะนะครับ จะเป็น Bank of China Bank of Beijing ก็มีหรือว่า Bank of Commercial ก็เยอะนะครับ หรือว่าจะเป็น China อ่าแบงค์ต่างๆเนี่ยค่อนข้างจดทะเบียนในตลาด เอ ห้าสิบ ค่อนข้างเยอะนะครับ รวมไปถึงในเรื่องของพวกตลาดพวกอ่าประกันก็มีนะครับ ในเรื่องของตัวผิงอันอย่างเงี้ยครับ ก็ก็เข้ามามีส่วนในเรื่องของตลาดใน เอ ห้าสิบ นะครับ ซึ่งตลาด เอ ห้าสิบ เนี่ยหลักๆเราเราเห็นเนี่ยกวาดตาเห็นอีกรอบหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของกลุ่มธนาคารเยอะมากนะครับ เมื่อเมื่อกลุ่มธนาคารอยู่ในตลาด เอ ห้าสิบ เยอะนะครับ นโยบายอะไรต่างๆที่ออกมาส่งผลกระทบต่อธนาคารกลุ่ม ถ้าออกมาในในทิศทางดีนะครับ ตัวตลาด เอ ห้าสิบ ก็จะบวกค่อนข้างแรงนะครับ แต่ถ้าสมมตินโยบายอะไรต่างๆที่ประเทศจีนออกมาในในในแง่ลบหรือว่าเป็นปัจจัยลบกระทบต่อตลาดกลุ่ม เอ ห้าสิบ ก็จะลงแรงเหมือนกันนะครับ ซึ่งตลาด เอ ห้าสิบ เนี่ยก็จะค่อนข้างผันผวนค่อนข้างหนักเนาะแล้วพาไปดูกราฟนิดนึงนะครับว่าตัวของดัชนี เอ ห้าสิบ เมื่อกราฟเห็นแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ ขอปิดโฆษณานิดนึงนะครับเนี่ยครับพอดูในลากดึงกราฟออกมาภาพกว้างๆนะครับดัชนีตัว เอ ห้าสิบ เนี่ยมีค่อนข้างผันผวนค่อนข้างเยอะเนาะนะครับนี่ก็จะเห็นว่ามีขึ้นมีลงค่อนข้างหนักเลยทีเดียวนะครับซึ่งซึ่งต้องต้องบอกอย่างนี้ครับถ้าสมมติเป็นนักลงทุนที่ถือระยะยาวได้ก็หาจังหวะเข้าที่มันค่อนข้างดีค่อนข้างดีหน่อยนะครับจังหวะที่ตลาดแคสหนักๆอย่างในช่วงของ เรื่องโควิดนะครับถ้าสมมติเข้าไปก็อาจจะมีกำไรได้เยอะพอสมควรนะครับหรือแม้กระทั่งในช่วงนี้ตอนนี้นะครับที่ฝั่งประเทศจีนมีปัญหาในเรื่องของกลุ่มเทคโนโลยีหรือว่าออกกฎหมายควบคุมกันอยู่นะครับตัว เอ ห้าสิบ ก็อาจจะมีประเด็นการกระทบต่อตลาดได้ นักลงทุนหรือเพื่อนๆสามารถก็เข้าไปสะสมหรือว่าไปเล่นจับจังหวะเล่นรอบได้เหมือนกันนะครับซึ่งตัว เอ ห้าสิบ หรือว่าตัว KCHX เนี่ยครับเหมาะสำหรับ นักลงทุนหรือเพื่อนๆที่ชอบแบบถือยาวก็ดีหรือว่าเล่นจับจังหวะเล่นรอบก็ได้นะครับด้วย ข้อดีของมันคือค่าธรรมเนียมในการซื้อไม่มีเนี่ยต้นทุนเราก็จะไม่ค่อยเสียแล้วเนาะแต่อาจจะเสียในเรื่องของค่าธรรมเนียมขายนะครับตัว เอ ห้าสิบ เนี่ยก็จะเป็นกองทุนอีกหนึ่งกอง นะครับที่ ที่เหมาะสำหรับนักลงทุนที่กำลังมองมองดูกลุ่มประเทศจีนอยู่นะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่ชอบคลิปคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ฝากกดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับ คนทำคลิปนะครับถ้ายังไงในคลิปหน้าเราจะพาเพื่อนๆไปท่องในยุทธจักรของกองทุนที่ลงทุนประเทศอะไรกันต่อยังไงฝากติดตามรับชมด้วยนะครับไปแล้วครับวันนี้สวัสดีครับ